New Isuzu สองพันยี่สิบสี่ รุ่น แคปโฟร์ หนึ่งจุดเก้า Ddi S มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับไมเคิลอีซูซุครับ วันนี้ผมอยู่กับ New Isuzu สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า Ddi เกรด S นะครับ หรือว่าตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นตัวเริ่มต้น ซึ่งราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ มีให้เลือกด้วยกันอยู่ สาม สี นั่นก็คือสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสีเงิน แล้วก็จะมีสีเทาโอเปกหรือว่าเทาแลมโบนะครับ มีให้เลือกอยู่ สาม สีในส่วนของสีเงินกับสีเทานะครับ จะต้องเพิ่มเงินอีก เจ็ดพัน บาท เดี๋ยวไปดูนะครับว่า Isuzu สองพันยี่สิบสี่ ตัว แคป โฟร์ เอส ตัวนี้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ เริ่มต้นจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างที่จะเยอะ ในส่วนของ แคป โฟร์ เอส นะครับ ก็เป็นรุ่นที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้ายกชุดทั้งหมดเลย ลักษณะที่ออกแบบมาก็จะเป็นลักษณะใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่องไฟตัดหมอกของตัว S ยังไม่มีมาให้นะครับ มีแต่ช่องให้นะครับ แต่ว่าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ แล้วก็ในส่วนของรู Aerodynamic นะครับ ตัว S ก็มีมาให้นะครับ และในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับ อย่างที่แจ้งครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมด ตัวนี้เป็นลายรังผึ้ง แต่ถ้าเป็นตัว S เขาจะเป็นสีแบบพลาสติกนะครับ หรือว่าเป็นพลาสติกด้านนะครับ แล้วก็ถัดมากระจังหน้านะครับ ตัวนี้เป็นสองชั้น เป็นสีดำเงานะครับ ตัดกับสีเทา เพื่อให้รถดูมีดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับ ฝากระโปรงมีการตัด บริเวณหัวนะครับให้เป็นแบบ ตันๆนิดนึงนะครับ ซึ่งก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับและที่สำคัญเลยนั่นก็คือในส่วนของไฟหน้า ไฟหน้าได้เปลี่ยนรูปทรงใหม่ทั้งหมดนะครับตัวนี้แต่ในส่วนของตัว S จะยังไม่ใช่ไฟโปรเจคเตอร์นะครับซึ่งถ้าเป็นตั้งแต่ตัว L ขึ้นไปจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบ Full แอล อี ดี ไฟเลี้ยวอยู่ที่ โคมโปรเจคเตอร์นะครับเดี๋ยวไปดูออปชันอื่นกันต่อเลยครับ ครับก็มาชมต่อในส่วนของภายในนะครับ เห็นเด่นชัดเลยว่าพวงมาลัยเนี่ยมีการเปลี่ยนรูปทรงไปแน่นอนนะครับสวยขึ้นมากกว่าเดิมนะครับในส่วนของตัว ตรงตรงช่องแอร์แบ็กเนี่ยมันรูปทรงมันดูกระชับมากยิ่งขึ้นมันก็เลยทำให้พวงมาลัยเนี่ยดูสวยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งต่อไปที่มีการเปลี่ยนก็คือในส่วนของเรือนไมล์ ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์ต้องแจ้งก่อนว่าตัว S เนี่ยยังใช้แบบเดิมอยู่แต่ในส่วนของ ลวดลาย สีอะไรต่างๆเนี่ยบริเวณหลังเรือนไมล์เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนไปจากเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงกลางเนี่ยจะเห็นดังเด่นชัดเลยก็คือในส่วนของหน้าจอ หน้าจอตัวนี้จากเดิมอันเดิมเนี่ยจะเป็นหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้ว ซึ่งมีกล้องมองหลังอันนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นหน้าจอขนาดแปดนิ้ว อันนี้น่าจะเป็น ตัวใหม่ตัวใหม่เลยตัวใหม่ล่าสุดเลยในส่วนของหน้าจอขนาดแปดนิ้วรองรับ Wireless Apple CarPlay Wireless Android Auto แบบไร้สายนะครับในส่วนของตัวนี้ แล้วก็มีกล้องมองหลังเหมือนเดิมหน้าจอขนาดใหญ่กว่าเดิมแล้วก็มีในเรื่องขององศาของตัวรถแสดงมาให้ตั้งแต่ตัว S เลยอันนี้ก็คุ้ม มิติของหน้าจอสวยขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือในส่วนของหน้าจอเนี่ยมีช่องสำหรับ เสียบ ชาร์จแบตหรือว่าเข้าเครื่องเสียงนั่นเองนะครับก็จะเป็น ยู เอส บี Type C เป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวนี้ มาชมต่อในส่วนของด้านหลังนะครับ ตัว S ไฟ ยังคงเป็นไฟเดิม ลักษณะเดิมเลยยังไม่เป็น แอล อี ดี นะครับในส่วนของตัว S แล้วก็ในส่วนของ ฝาท้ายด้านหลัง มีการเปลี่ยนมิติทรง curve ทั้งหมดฝาท้ายนะครับ ไม่เหมือนเดิมเลยนะครับรูปทรงจะดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นแล้วก็ในส่วนของมือจับตรงนี้ มีรูมาให้ แต่ยังไม่มีรูกุญแจสำหรับการไขเพื่อล็อกฝาท้ายนะครับอันนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับอันนี้ทำมาให้ส่วนตรงมือจับตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้านพลาสติกมีกล้องมองหลังให้แบบนี้เลย ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว แคปโฟร์ หนึ่งจุดเก้า ตัว S คันนี้นะครับ สรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับสำหรับ แคปโฟร์ หนึ่งจุดเก้า Ddi S ตัวนี้มีด้วยกันอยู่สามสี ราคาเริ่มต้น เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สีที่มีให้เลือกนะครับก็คือสีขาวที่อยู่ด้านข้างของผมนี้แล้วก็สีบรอนซ์เงินเก่า แล้วก็เป็นสีเทาออเปกหรือว่าสีเทาแลมโบนะครับซึ่งสีเงินกับสีเทาแลมโบต้องเพิ่มเงินอีก เจ็ดพัน บาทนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากออกรถหรือได้รายละเอียดเกี่ยวกับ Isuzu New Isuzu สองพันยี่สิบสี่ นะครับสามารถทักรายละเอียดมาหาผมได้เลย ส่วนเบอร์ติดต่อของผมนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ หก สาม หก สี่ หก ไมเคิลอีซูซุครับ ก่อนจากกันไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไมเคิลอีซูซุด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ